สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> ก็จะมีเพื่อนสาวนะคะมาแต่งหน้าในลุคนี้นะคะนั่นก็คือลุคสายฝอ <laughs> ซึ่งวันนี้จะเป็นวันเกิดของคุณแม่นะคะลุคนี้แต่งยังไงยากไหมนะคะฝีมือคุณเธอทั้งหมดนี้นะคะ กันเลยนะจ๊ะ
ปวดขนาดนี้
อัดละแม่ ใช้ตัวโทนเนอร์ Hydra V นะคะ ใช้ Advanced Skin Refinisher นะคะ ทาก่อนบำรุงลงไปนะคะ
ก็ดูนะ
Hydra V Refinishing Eye Gel Cream นะคะ อันนี้เป็นแบบหมดแล้วนะคะ ก็ต้องบีบไล่มา
สังเกต ทุกหยดมีคุณค่านะคะ
ทุกหยดมีคุณค่า
ขวดใหญ่มาก ปริมาณที่เหลือ
มึงบีบไม่ออก เดี๋ยว
หยดแล้ว
ใช้ Use X10 แทนนะคะ ใช้ Use X10 นะคะ Protecting Cream <laughs> UV Protect SPF 50 PA บวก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 ใช้นั่งไปก่อนตอนนี้ค่ะ
นี่คือให้นั่งประกอบเฉย
แล้วอันนี้ก็คือคว่ำขวดไว้ด้วยเพราะหมดแล้ว คว่ำขวดไว้นะคะ
อยู่ปะ
อันนี้จะเป็น Artistry Exact Fit นะคะ Beauty Balm Perfecting Primer ค่ะ
แห้งก่อนเลย ก็อยากรู้ว่าจุดเริ่มต้นทำไมถึงต้อง
ก็ชวนกันมาแต่งหน้า หลังจากนั้นมันก็เริ่มชวนกูไปประกวดขอนแก่นบ้างอะไรบ้าง ซึ่งตอนประกวดขอนแก่นจำได้ไหม
ไม่เพราะทุกที่หลังจะ มีคนแต่งช่างแต่งอยู่แล้วทำไมจุดเริ่มต้นที่ทำไมฉันถึงได้มาแต่งช่างนี้
ไม่มี กูไม่มีช่างแต่ง ตอนนั้นพี่อุ๊บแบบ
จำได้ที่มาแต่งที่บ้านที่ใช้ของอันนั้นแต่งอันให้ที่แต่งตาสี
ให้ไปงานประกวด
เหมือนที่ส่งรูปไปประกวดอะไรสักอย่างหนึ่งก่อน
ใช่ใช่ใช่แล้วก็แบบสวยมาก สวยนะสมัยนั้น อันนี้ใช้อะไรบ้างอุ้ยลืมบอก
ซึ่งแค่รองพื้นอย่างเดียว
รองพื้นใช้2สีนะคะ
อ๋อ
รองพื้นจะเป็น Use X10 นะคะ Lifting Smoothing Foundation จะเป็นสี บูเล่แล้วก็บวกกับสีแซน
นะคะ หน้าก็จะดูมีความ เอย
เห็นไหมเนียนขึ้นมาทันทีเลย
ต่อไปนะจ๊ะ
อันนี้จะเป็น Artistry Signature Color นะคะ Highlighting นะคะ เป็นติ้นนะ เป็นแบบเป็นตัวไฮไลท์ที่เป็นฝาสีชมพู
ก็จะมาใช้ในจุดที่เราต้องการความสว่างความพุ่งของมันออกมานะคะ
นี่แหละค่ะแต่
จุดที่เราต้องการ ให้มันพุ่งสว่างดูนะคะ
งหน้าก็จะ
นี้ตรงนี้
คนทุกคนบอกว่าไม่ได้ความรู้ในเรื่องของมึงเลย
เห็นไหมเห็นไหมคะดูสองข้างมันสว่างมาก ก็ที่เราต้องการเน้นความสว่างขึ้นมา
ไม่ไฮไลท์ อันนี้ก็จะเป็นExact Fit Perfecting Concealer นะคะ
มีสามสี
จะมี 3สีอันวันนี้ใช้สี Medium ใช้สี Deep แล้วก็ใช้สี Light นะคะมีทั้งหมด 3 สีด้วยกันจ้ะ
แล้วก็จะเลือกใช้ตรงด้านที่ตรงนี้นะคะ
มาเลย ก้น
ใช่แต่จริงๆอันนี้มันจะต้องใช้สัมผัสแค่ฝั่งเดียวแต่เนื่องจาก ก่อนหน้านี้มันสภาพมันมาแบบนี้ก่อนหน้านี้อยู่แล้วมันก็เลย
ArtistryStudio Bangkok Edition นะคะเป็น Face and Body Shimmer Gel นะคะ
ช่วงจะต้องการเน้นให้มันเด้งๆออกมานะคะนี่ ว่าดูเนื้อมันจะเป็นอย่างนี้นะ
มันจะเป็นสีแบบวิงวิงนะคะสีเรียมๆ
เห็นหรือเปล่า เห็นนะ ไม่
อันนี้เจ้าของวันเกิดยืนอยู่หลังกล้องนะคะที่พากันมอง
จัดให้คุณแม่ แก้มดูเด้งออกขึ้นมานะคะเห็นไหมเห็นไหมคะดูสันจมูกก็เริ่มแบบมีอันนี้
Shading นะ
สร้างกรอบหน้าใหม่นะคะ
เดี๋ยวหันหากล้องนะคะเดี๋ยวเขาจะว่า
ต้องหันหากล้อง
ใช่ต้องแต่งลำบากนิดนึงเวลาแต่งหน้ากล้อง
อันนี้สร้าง
กรอบหน้านะคะตามนี้นะตามนี้ สร้างเพื่อ
เพื่อเปลี่ยนโครงหน้าใหม่นะคะเพราะเราจะแต่งให้ดูสายฝอเพราะหน้าเราไม่ได้ฝอนะคะ
แล้วเป็นยังไงคะแม่
มันจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะฝอไหมล่ะมันก็เป็นเลอะ
ไม่รู้ จมูก ฝอต้องจมูกเบี้ยวอย่างนี้เหรอแม่
ฝอเลยต้องเป็นอย่างเงี้ยเห็นไหมล่ะนั่นไง
ยังเล่าไม่จบเลยเราสองคนมีชีวิตอะไรมายังไงเราพูด
เดี๋ยว แล้วดูสันจมูกฝอมันต้องจมูกเบี้ยวอย่างนี้นะ
ยังไงเนี่ยเยอะมาก
โครงหน้าก็จะเริ่มมาเห็นไหมคะ
ต่อไปนะคะก็จะเป็นแป้งฝุ่นนะคะสี Light
อ๋อโชว์นี้ไม่ได้เหรอ
Artistry X
อ๋อโชว์ไม่ได้เพราะว่า
อันนี้ไม่กูอ่านอันนี้มันก็อย่าแกล้งกูสิ
อ๋อ
แป้งฝุ่นสี Light Artistry Exact Fit นะคะ
แทนที่จะโชว์โปรดักต์อ๋อไม่คืออ่ะ โอเครู้แล้ว
โชว์ product แบบนี้
เพราะว่า
เขาต้องเคาะใส่นี้เหรอแม่
ไม่มันอยู่
มั่วนะ
คือหยิบมาเมื่อกี้มันเป็นอย่างนี้ค่ะก็ไม่รู้ว่าแป้งผลิตภัณฑ์เขามาแบบว่าดีมากเลยนะคะ
เห็นไหม การใช้ในชีวิตประจำวัน
ผลิตภัณฑ์เขามาแบบว่า
ไม่มีเฟกนะคะ
หยิบขึ้นมาแล้วก็สามารถ
ใช้ ArtistryStudio นะคะ NYC Edition โอเคสีนี้แม่
เปลือกตาเลยนะคะ
ต่อไปนะคะใช้ Bangkok นะคะ Edition นะคะ ArtistryStudio Bangkok Edition นะคะ ส่วนสีอะไรนั้น แล้วแต่บุญแต่กรรมเพื่อนๆ ต่อมานะคะก็จะเป็นสี Eyeshadow ArtistryStudio Tokyo Edition นะคะ อันนี้จะเป็น Kabuki Glam นะคะ ที่ 3 นะคะ วิธีการทาก็ประมาณนี้ เมื่อกี้ไกลไปเนาะ เพื่อ อันนี้จะเป็น ArtistryStudio นะคะ Parisian Style นะคะ เป็นสีไหนคะ แม่แต้มสีไหน สีที่2นะคะ เรียกกันแม่แม่เพราะว่าดิฉันมีลูกแล้วก็เลยเรียกกันแม่แม่
แล้วเราหลับตาเราก็จะเห็นตรงร่องตรง
อ่ะ
ซิกเอ็นไลน์ตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ
1 2 1 2 3 1 2 1 2 1 แบบนี้นะคะ
ก็จะแตะก็สามารถผสมกันได้นะคะ จะก็ผสมกันได้
โอ๊ยตายแล้ว
แล้วก็แทบๆออกก่อนนิดนึง
อ๋อมีแทบๆออกก่อน
มองขึ้นด้านบนค่ะ มองขึ้นด้านบน
มองขึ้นด้านบน
ตาล่างเราก็จะไม่ชิด โคนขอบตาเรามากนะคะ เพราะเราจะสร้างตาขึ้นมาใหม่ แล้วก็จะอยู่ที่ นี่นะคะนี่
รวมอยู่ในนี้
สวยมากเลยค่ะ สะดุ้งแล้วหนึ่ง
สะดุ้งไหม เดี๋ยวอาทิตย์หน้านะ จะมีคอลเลกชันใหม่ออกมา จะเป็นของเซี่ยงไฮ้อีก โอ้โห แล้วเราก็จะใช้สี น้ำตาลที่เข้มที่สุดนะคะของ NYC Edition
ลืมตาขึ้น เห็นไหมคะเราจะเป็นการลากหางออกมานี้ออกมาดึงทางนี้ให้ตึง แล้วก็ดึง ตวัดมา เปรียบเทียบสองข้างดูเห็นไหมคะตอนนี้ยังไม่มีแต่ฝั่งนี้ มันก็จะเริ่มมาเริ่มหางตาเริ่มยกเริ่มเฉี่ยว
อ๋อ ไปทางนู้นใช่ไหมอะไร
เริ่ม
ยกอย่างนี้เลยไหม
เฉี่ยว เดี๋ยวสักครู่มันจะยกแบบนั้นเองค่ะ ทำกันบ้านไม่ดี
<laughs> ต่อไปนะคะก็จะใช้ long wearing eye pencil นะคะ สี black นั่นเองในการทำอะไรคะอันนี้
เขียนเป็น inliner นะคะ
eyeliner
อยู่ไหนเราก็เขียนให้ชิดนะคะ
นี่แค่เขียนยังไม่มี eyeliner เนาะแม่ เขียนแบบนี้
มองขึ้นเลยค่ะ เขียนเพิ่ม หัวตาเข้ามานิดนึงสร้างให้มันแบบว่า สร้างตาใหม่ให้มันดูเฉียวเห็นไหมคะ
เฉียวมากนี่ไม่ใส่ขนตา
อันนี้เราต้องเอาเฉียวก่อน แล้วคราวนี้เราจะต้องเขียนต่อจากหาง แต่คราวนี้เราจะให้ตาดูโตเราก็ขยับเส้น ลายมันออกมานิดนึง ไม่ต้องให้มันชิดมาก
ก็จะเป็นอีกขั้นตอนหนึ่งก็คือใช้สีน้ำตาลของ NYC Edition นะคะ
ให้มัน กบมาจากตรง จากสีดำของเรานะคะ เพิ่มลงมาเบนออกมาเพื่อให้ดูตา ลืมตาขึ้นนะคะ ให้ตาดูโตยิ่งขึ้น
Artistry Signature Color นะคะ All Out Glam นะคะ
เดี๋ยวเราจะใช้สีดำย้ำ
บริเวณไหนคะ
นะคะบริเวณที่เราเขียนอินไลน์สีดำนะคะ ทับไปเพื่อที่จะให้สีมันติดแน่น เพราะว่าตรงนั้นมันจะเป็น มีความมัน เพราะว่ามันเป็นอินไลเนอร์ใช่ไหมคะ เนี่ยเราก็จะกบมาเพื่อให้เส้นมันขอบมันชัดขึ้น และให้สีมันติดทนแล้วก็ไม่หลุดนะคะ
จะเขียนคิ้วนะคะ เราก็จะต้องมีการปัดขนคิ้วก่อน ฉันจำได้เธอเคยสอนฉัน แต่ถ้าเป็นแต่ก่อนที่ฉันไม่ได้สนใจฉันก็เขียนด้วย ตลับอันนี้ด้วยนะคะ ที่เป็นสามสี
สีที่มันผสมกันอยู่แล้วตรงนี้
เราก็ใช้ไปทั้ง3สี1 2 1 3 1 2 2 1นะคะตามสเต็ปคุณแม่นะคะ
ใช้สีอ่อนก่อนค่ะไล่ไป
ใช้สีอ่อนไล่ไป
ให้มันเห็นโครงคิ้วก่อนนะคะโครงคิ้วก่อน สีเข้มมากเพราะผมจะเป็นสีเทาๆนะคะคิ้วต้องลากยาวๆนึงเพราะใส่ฝอนะคะต้องเกินคิ้วขยับคิ้ว
ใช่ไหม
ทัดหูเลยค่ะ
นี่เราติดเพื่ออะไรคะ
เพิ่มตาสองชั้นค่ะ
แต่ไอ้ขาวๆนี่เดี๋ยวมันจะหายไปนะ <laughs> ไม่ใช่มันจะยังอยู่นะ
มันจะแห้งใช่ไหมจะแห้งไม่ต้องไปขี้ทำนะคะบีบขนแล้วค่ะ
มันปวดค่ะเดี๋ยวเพิ่งบีบค่ะ
แล้ว อย่าเพิ่งบีบตรงไงคะทาไปแล้วค่ะ
<laughs> แป๊บนึงต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการติดขนตานะคะ
แต่หางเราจะไม่งอลงตามนี้นะคะเราจะตามเส้น ก็คือหางเราจะยิงไปนี้ใช่ไหมคะ ในใกล้ๆนี่ตรงขาวๆนี้คือ
ช่วยไป ไอ้
ไม่ชิดโคนขอบตาไงแต่ว่าเดี๋ยวกาวก็จะแห้งไป ก็
ขั้นตอนต่อไปนี้ก็คือการ <laughs> ปัดขนคิ้ว
สร้างมันอ๋อแต่ว่าไม่ใช่การปัดขนคิ้วให้ตั้งให้เรียงเส้นจัดระเบียบขนคิ้วนะคะ
โอเคขนคิ้วตั้งมาก มาแล้วมาแล้วดุ้งละ การปัดมาสคาร่านะคะ
ตายแล้ว ตาอะไรขนาดนั้นนะคะคุณ
มองต่ำ
ก็คือเราก็ปัดให้มันเชื่อมต่อกันนิดนึงนะคะไม่ต้องปัดจริงจังปัดแค่ให้มันดูเชื่อมต่อกันกับขนตา ปลอมกับขนตาจริงเข้าหากันนิดนึง
นี่ Pure Hollywood นะคะ
ไม่ได้เก่ง ไม่ได้เก่งต้องบอกว่า
อันนี้จะเป็นแบบรุ่นนี้น่าจะแบบไม่มีขายแล้วนะ
ไม่มีขายก็
รุ่นนี้มันเป็นคอลเลกชัน
อะไรคะ
ใช้สีที่เป็น contour ก็คือสีเข้มนะคะ
บุกันถูกไหม
จาก ส้ม 1 2 1 2 3 อีกแล้ว
แล้วก็ปัดแค่หน้าแก้มนี้มองขึ้นบนนะคะ
ผสมกัน
ปัดแค่หน้าแก้มตรงช่วงนี้เห็นไหมคะแล้วก็ความสว่างเห็นไหมสองข้างลืมตาสิคะ
ปัดหน้าแก้ม
เห็นไหมคะ
ก็เหมือนเดิมนะแม่
ไม่เหมือน ดูสองข้างสิ อยู่ตรงกลางให้ตรงกลางไป
มีชมพูนิดๆ ให้ก็ได้
ไม่ได้ มือขึ้นบน
ต่อไปนะคะเราก็จะใช้ลิปสติกนะคะจะเป็น ArtistryStudio Bangkok Edition 2 in 1 Matte Lip Crayon อันนี้จะเป็นสีSpice Goddess นะคะ สีแบบนี้ เดี๋ยวดูนะ มันจะออกมาเป็นแบบนี้ สีตุ่นๆแบบนี้นั่นเองนะคะ โอเคเป็นนั้นเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปทำผมกันปังปิดกล้องก่อนปิดกล้องก่อนแน่
เห็นไหมคะ บวกอันนี้
อัดแล้วแม่ อัดแล้วแม่ แล้วก็จะมาเริ่ม
อุ้ยไม่ใส่ตรงหูก่อนนะ
แต่งหน้ากัน
เอาใส่ตรงหูก่อนอย่าเพิ่งอัดเอาตรงหูให้ใส่ก่อน